และคนก็อยากเปิดตัวขึ้นคอนเสิร์ตแบบมีพลุบ้าง
อยากมีพลุแต่ทำไมไม่มีพลุ มันมีสาเหตุผู้จัดกับศิลปินไม่ลงรอยกัน
เออนะฮะก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวสนุกสนานแล้วกันนะใช้คำนี้นะฮะกับการจัดงานคอนเสิร์ต
เออ
festival ครั้งแรกของศิลปินหนุ่มเบิ้ลปทุมราช
อืม
กับมหาอำนาจ festival นะฮะในวันที่ สิบ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
อืม
ก็จะบอกว่างานเขาก็ดีนะมีมีมเยอะแยะมากพี่
งานใหญ่โตมโหฬารศิลปินแบบว่าแนวหน้าของเมืองไทยทั้งสวยทั้งหล่อดนตรีคือแน่นมากๆคนดังไปรวมตัวกันที่นี่เยอะมาก
โอ้โห อืม
แต่ละศิลปินจะมีการเปิดตัวเล็กโทสเปกนี่พลุใหญ่มาก
โอ้โห
พิกซี่พลุใหญ่มากแต่ฉะไหนเลยคนดังฝั่งเรานี่แจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กไม่มีพลุ
โอ้โห พลุอยู่ไหนอ่ะ
เอาละไปเจอเบิ้ลคุณเบิ้ลคุณต้องตอบคำถามนี้เพราะ เอฟ ซี ของคุณแจ๊สเขาไม่โอเคถามเบิ้ลปทุมราชเชิญค่ะ
ถามครับ
ผมว่าด้วยด้วยบรรยากาศของงานผมเป็นคนค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบลงรายละเอียดในความชัดเจนว่าเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ เราเราปล่อยให้น้องๆทุกคนหรือพี่ๆทุกคนสนุกสนาน อย่างวันนั้นก็จะมีอย่างน้องพิกซี่เข้าไปอย่างเงี้ยเขาอยากอยู่ดูพี่ปูอยากอยู่ดูพี่ไหมไทยแล้วก็ปล่อยทุกคนขอแค่ทุกคน joy ค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายในปีแรกมากๆครับจริงๆเราแค่รู้สึกว่าจัดปีแรกคนน้อยคนมากเราก็ต้องจัดเพื่อเอา engage ไปในพัฒนาในปีที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวปีเจ็ดสิบจะจัดพลุให้พี่แจ๊สนะจะขึ้นเร็วขึ้นช้าก็จะมีพลุให้ไม่ได้ตั้งใจแค่แค่รู้สึกว่าเสียดายพลุเพราะว่าบางทีมันไม่เข้ามันไม่เข้ากับโคตรซิ่งไงเขาเขาอยู่เขาก็น้อยใจว่าเขาไม่ได้พลุตามที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะจัดให้เขาปีที่สอง
<laughs> เขาหยอกกันคือเขาหยอกให้เป็นคือคุยกันแล้วแหละ
อ๋อ เป็นตลกอ่ะ
แต่จะบอกว่าทางนี้นั้นคือต้องรอไม่แน่นะมหานครคอนเสิร์ตใหญ่ของเบิ้ลปีหน้าเนี่ย
ครับ
พี่ว่าพลุจะไปกองอยู่คนคนเดียว
ฮะ
ก็คือแจ๊สนี่แหละ
ครั้งหน้าคือเป็นการย้อนกลับ
ย้อนกลับอ่ะไม่เป็นไรเพื่อความสนองพี่ชายไม่โอเค
อืม ครับ
เพราะเขาต้องอยู่ด้วยกันซองไรเดอร์อีกหลาย อี พี
ก็จริงเนาะ
เออเขาต้องปลอบใจพี่ชายไม่แน่ปีหน้าพุพุอยู่คนเดียวหรือไม่ก็มาจุดในรายการซองไรเดอร์เอาใจ
<laughs> ในฐานะในฐานะที่ชอบดูพุกงั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูโชว์พี่แจ๊สนะพี่นะเอัอฮะ
<laughs> ใช่แล้วคร บ